สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คำถามแรกก็คือว่า
โอ้โฮเริ่มคำถามเลยเหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่คำถามร่วมสนุกนะฮะคำถามที่เรียกว่าทักทายกันก็คือว่ามางานเกษตรแล้วยัง
<laughs> ค่ะ อ๋อนี่เป็นคำฮอตฮิตเหมือนกันเธอมาหรือยังน่ะ
ไหม เออ เออมาแล้วยังนะครับหรือว่าถ้าเป็นแบบถามเพื่อนๆก็นี่ไปแล้วยังนะไปซื้อของกันแล้วยังใช่ไหม
ค่ะ อ๋อไม่แน่ระหว่างที่ผู้ฟังกำลังฟังตอนนี้กำลังขับรถมาเลย
เออ อาใช
หาที่จอดร่ถยากนิดหนึ่งแต่หาได้ค่ะใจเย็นๆนะคะ
อืม นะของอาจารย์พิพัฒน์นี่ก็เรียกได้ว่าตระเวนแล้วนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
เรียกได้ว่าเขาเรียกไงเขาเรียกตระเวนแล้วแบบหมายไว้ก่อนถ้าภาษาใต้เขาเรียกว่าชุบไหมคุณรู้จักชุบไหมฮะ
ชุบเหรอคะ จองไว้
เออใช่
จองไว้ก่อน
ชุบไว้ก่อนนะนี่ภาษาใต้นะก็ขอชุบไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งต้นไม้
ค่ะ ไปเล็งไว้นะคะไปเล็งไว้ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เออมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ
โอ้ พูดถึงงานเกษตรแล้วคือเรียกได้ว่าคนในจังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
เออ อืม ครับ
หรือบางท่านเนี่ยเดินทางมาไกลเลยเพื่อที่จะมาเที่ยวงานเกษตรของเราเพราะว่ามันใหญ่มากจริงๆมีของเยอะมาก
เออ อะฮะ ใช่ อะฮะ
นะคะทั้งความรู้ของกิน
ใช่
ต้นไม้อาจารย์ชอบต้นไม้
ใช่
ของใช้
อะฮะ
เรียกได้ว่ามางานนี้งานเดียวเนี่ยครบทุกอย่างเลย
อะฮะ
วันนี้ปีนี้อาจารย์เล็งอะไรไว้เป็นพิเศษไหมคะ
โอ้โฮปีนี้เนี่ยนะ <laughs> ถ้าบอกตรงๆก็คือเรื่องของเพชรนิลจินดา
โอ้โห
อา <laughs> ของเขาจะมีดีๆมาให้แล้วก็
ค่ะ
ผ้า
ผ้าไหมผ้าทอ่
ใช อะฮะนอกเหนือจากต้นไม้แล้วเนาะต้นไม้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยยังอยากที่จะในส่วนที่จะดูของเครื่องใช้ที่เขาเอามาขาย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ อืม
ก็จะได้ทุกๆปีเลยทีเดียวด้วยเช่นเดียวกัน
เฟอร์นิเจอร์น้องทอยเห็นเขาจะเอาเฟอร์นิเจอร์เป็นไม้สัก
ใช่ อา
มาเขาเรียกได้ว่ายกกันมาเลย
อือฮึ
เยอะมาก
ใช่
น่าไปดูมากเพราะราคาไม่แพงมากนะ
อะฮะแต่ว่าถ้าลึกๆภายในใจแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกครั้งที่ได้แวะไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แน่ๆเนี่ยก็คือต้องไปดู
อาจารย์ดูอะไรคะ
<laughs> สาวๆสวยๆก่อนนิดหนึ่ง
อันนั้นนะ เอ๊ะเขามีอะไรนะอะไรมีสาวๆสวยๆเนี่ยเล่นจนเขาเรียกว่าอะไรนะคนเริ่มแซวเราแล้วว่าเป็นงานเกษตรจริงหรือเปล่า
<laughs> สาวๆสวยๆ อะฮะ เออ ใช่แล้วก็ทีนี้จริงๆแล้วเป็นนโยบายมากว่าไม่ให้หวือหวาจนเกินไปนะว่าเดี๋ยวเราจะเสียภาพลักษณ์ของเราถ้าว่าไปแล้วแต่ว่าพี่พัดก็อดไม่ได้นะแบบไปดูแล้วก็สนุกดีอะเขาก็จะแบบ
นะคะ จริงก็เป็นส่วนหนึ่งอะค่ะเพราะว่ารถแทรกเตอร์ก็มาเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่าอุปกรณ์ในการทำเกษตรกรรม
มี เออ นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง เออ
แล้วถ้าเกิดอันนี้ค่ะมองทั่วๆไปว่าถ้าเกิดว่าเอารถแทรกเตอร์หรือรถคูโบต้ามาวางเอาไว้
อะฮะ มันก็คงจะไม่นั่นเท่าไร
วางเฉยๆก็คนก็คงไม่อยากดูใช่ไหมคะก็เลยแค่มีสิ่งดึงดูดใจ
เออ เออ นิดหน่อย
น้องๆสวยๆมาอยู่ข้างๆค่ะ
เออใช่แต่ว่านี้ก็เราก็บอกว่ายังไงก็อย่าให้หวือหวามากจนเกินไปมันเป็นแบบทำให้จิตใจเรามัวหมองเนาะ <laughs> อย่าอย่างงั้นเลยจะดีกว่ามันยังมีหลายๆงานนะโดยยิ่งมอเตอร์โชว์เนี่ยเท่าที่อาจารย์พิพัฒน์เห็นมาเนี่ยมันก็แบบมากเกินไปจนรับไม่ได้เหมือนกันเนาะอันนี้เราก็อยู่ในสถานศึกษาด้วยนะเราจัดในสถานศึกษา
<laughs> ใช่ค่ะใช่ก็พอเหมาะพองามนะคะ
เสมอเหมือนอยู่ในวัดเลยอะว่างั้นดีกว่านะฮะมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็น
ค่ะ
อย่างยิ่งเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ระมัดระวังกันหน่อยตรงจุดนี้นะฮะก็เรียกว่าขอความร่วมมือดีกว่านะทอยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าเป็นจุดสนใจไม่ยอมรับว่าเป็นจุดสนใจเนาะคือเราได้เหนื่อยๆมาปั๊บก็หายเหนื่อยอ่ะแล้วบางทีก็มาเล่นเกมกับเขาสนุกๆคำถามง่ายๆแบบเนี้ย
แน่นอน คือ ใช่ไหมนั้นทอยก็จะเห็นแบบบางคนก็บ่นว่าไม่น่าจะมีเลยแต่ก็เห็นมาเดินตลอดนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม นะใช่ไหมนั่นน่ะสินะฮะตรงจุดนี้แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยทางคณะทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยได้เตรียมในส่วนของเขาเรียกอะไรนะมันเหมือนกับเป็นสวนจำลองไว้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแล้วก็จะมีพืชพันธุ์ธัญญาหารอันนี้ก็เรียกได้ว่าคือพี่พัฒน์มีความรู้สึกว่าที่บ้านเนี่ยพอจะมีบริเวณไงฮะทอยเราก็จะทำเป็นเหมือนกับสวนครัวนะครับหรือว่าเป็นอะไรต่างๆตรงเนี้ยได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่แล้ว บางทีเราอาจจะคิดไม่ออกว่าเอ๊ะของในบ้านเราเนี่ยมีอะไรที่จะมาปรับเปลี่ยน
อืม ใช่ อืม
ให้มาปลูกผักสวนครัวได้บ้าง
ใช่ เออ
งานนี้แหละค่ะ
ครับก็จะเจอโอ้จะเจอแบบอะไรแปลกๆแล้วทีนี้แบบสมมติว่ามีคำถามนะทอยถามนักศึกษาหรืออาจารย์ได้เลยเอ๊ะต้นนี้เป็นต้นอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นเลยแต่หารู้ไหมว่าต้นนี้มีประโยชน์แล้วก็กินได้ด้วยอะไรแบบเนี้ยนะครับอย่าง
จะได้ไอเดียเลย ใช่ ค่ะ นี่ นะมางานนี้งานเดียว
ของปีที่แล้วเนี่ยถ้าถามว่าที่ประทับใจมากๆอันนี้ขอเป็นของปีที่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเมลอนน้องทอย
น้องถอย
น้องทอยได้ไปเมลอนไหม
ไปมาแล้วค่ะไปมาแล้ว
เออ เออแล้วทีนี้คืออย่างนี้ทอยยิ่งประทับใจไปอีกเพราะว่าพอได้ไปที่สตูลเนี่ยเขาบอกเมลอนปลูกยากมากเลยนะ
จริงค่ะ
เออ
เพราะวันนั้นนั่นทอยได้มีโอกาสทำรายการกับทางคณะทรัพยากรธรรมชาติพี่ศรีนราร่วมกับ
เออ
PSU TV
ครับ
ไปคุยกับคนที่ปลูกเมลอน
เออ
กว่าจะได้สักผลนะอาจารย์คะ
โอ้ย
ต้องดูแลแล้วดูแลอีกอาหารให้เป็นเวลาเหมือนเลี้ยงลูกเลย
เออ เหมือนเลยอะ
ค่ะ
เออต้องแบบมีอะไรนะเขาเรียกว่าสูตรอาหารพิเศษมีรั้วกั้นมีโอ้โฮแบบ
ใช่ ใช่
มากๆเลยอะทอย
ยุงไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอม
ใช่เออแต่ทีนี้คือปรากฏว่าไปที่สตูลเนี่ยมันมีสวนเมลอนทอยที่ข้างๆพิพิธภัณฑ์นะครับบังเอิญว่าทีมงานประชาสัมพันธ์เนี่ยเขาพาไป
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าน้ำเมลอนอร่อยมากๆเลยอะเขาทำเป็นน้ำอืม
น้ำเหรอคะ ปั่นมาหรือยังไงคะอาจารย์
ปั่นมันเหมือนกับ มันไม่มีเนื้อนะมันมีน้ำเฉยๆเฉยๆแต่เป็นน้ำที่ค่อนข้างข้นแสดงว่ากรองมาแล้วเดาว่างั้นแต่โอ้หวานแบบคือได้กลิ่นเมลอนชื่นใจเลยอะทอย
โอ้ อืม โอ้
เออจริง
มีเฉพาะที่สตูลเหรอคะปีนี้เราจะหาได้ในงานเกษตรไหมคะอาจารย์
นั่นน่ะสิเดี๋ยวต้องลองมาดูเนาะเออแล้วก็ทาง
ค่ะ
เจ้าของไร่เนี่ยเขาก็บอกว่าเออจริงจริงๆแล้วเนี่ย เขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะปลูกเมลอนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าพอลองดูหลากหลายอย่างเลยแล้วก็จะให้เป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรอะเป็น
ค่ะ
attraction เนาะคือหมายถึงเป็นสิ่งที่เขาเรียกระบบนิเวศนั่นเองเป็นแบบ
ค่ะ ดึงดูดใจ ค่ะ
ทัศนศึกษาแบบระบบนิเวศใช่ไหมฮะการท่องเที่ยวเชิงนิเวศอะนะฮะก็เลยจัดเป็นอันนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็โอ้โหปรากฏว่าเขามีที่ไงแล้วก็ทีนี้เวลาปลูกเนี่ยโอ้ค่อนข้างจะยากมากเลย
ค่ะ ค่ะ จริงค่ะ
ไปดูแล้วเนี่ยรู้สึกสะท้อนมาเห็นกับของที่ ท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ได้จัดเอาไว้เนี่ยนะท่านคณบดีเนี่ยโอ้โหที่นี่สวยหรูนะคุณที่โน่นนี่โอ้โหแบบประเภทเขาต้องดูแลอย่างมากแต่นี่โอ้โหแบบเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าไงเดียเหมือนกับอุดมวิตามินว่างั้นดีกว่าเนาะส่วนตรงโน้นนี่โอ้โหแบบเรียกได้ว่าเป็นของจริงกันนึกออกไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
เอออันนี้เหมือนกับเป็นของโชว์
ของให้ชมไงของชม
เออแต่โอ้โหแบบโอ้โหแบบอุดมวิตามินมากๆทุกต้นมีลูกอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ น้องทอยจะทราบไหมฮะว่าต้องเสียสละด้วยนะเมลอนเนี่ย เพราะเถาหนึ่งเนี่ย หลังจากที่คุณเลี้ยงแล้วเนี่ยถ้ามีหลายๆลูกเป็นไง คุณต้องตัดทิ้ง
เพราะว่าเขาจะได้มาเลี้ยงลูกเดียว
ให้เหลือแค่ลูกเดียว
ให้ได้สารอาหารครบที่สุด
<laughs> เออ ใช่ตอนแรกนี่ที่ซื้อหลายๆร้อยเนี่ยนะก็เสียดายนะเสียดายตังค์แต่ตอนนี้ไม่แล้วเออไม่ขอแบบให้เพิ่มแล้วกันเนาะโอ้โหนะพอดูแล้วเลี้ยงยากเหมือนกันแต่ว่าถามว่าทานแล้วชื่นใจไหมชื่นใจขึ้นถึงจมูกเลยนะสดชื่นเดี๋ยวนั้นเลยให้ความสดชื่นแบบ
ตอนนี้ไม่กล้าต่อเลยนะคะ <chuckles> โอ้เดี๋ยวนี้เรามีเมลอนแล้วปกติต้องไปหาทานที่ประเทศญี่ปุ่น
ธรรมชาติ ใช่แล้วนะฮะวันนี้ก็ดีใจมากๆนะฮะที่ได้มีทานกันชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ย
นะคะ
ประเทศไทยของเราเนี่ยก็ขอชื่นชมเกษตรกรเนาะแล้วก็ชื่นชมคณะทรัพยากรธรรมชาติตรงที่ว่าผลิตผลนานาชนิดของเราเลยมีเยอะแยะมากมายหลากหลายเลยทีเดียว
ค่ะ บางคนอาจจะคิดไม่ถึงว่านี่มันประเทศไทยจริงๆหรอเขาเลยบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นครัวของโลก
อืมอือฮึ ใช่ อืม ใช่เห็นด้วยเนาะเพราะวิพัฒน์คือไปที่ไหนก็แล้วแต่นะประเทศไทยของเราเนี่ยช่วงนี้มีมังคุดให้ทานมีกล้วยอ้าวเดี๋ยวมีมะม่วงมีกระท้อนนะครับ
ค่ะ มีผลไม้ทุกฤดูเลย
ทุกรูปแบบเลยอ่ะโอ้
ค่ะ
แล้วแบบ <chuckles> มีน้ำจิ้มให้อีกต่างหากนะสุดยอดเลยทีเดียวอ่ะที่อื่นถ้าอย่างไปเรียนอะไรต่างๆนี่เนาะมีแต่แอปเปิลอะไรเงี้ยตรงนี้มีครบหมดจะเอาแบบ
<chuckles> ใช่ใช่
ไม่หวานเกินก็มีเอาแบบเปรี้ยวจัดก็มีอะไรเงี้ยมีหมดทุกรูปแบบเลยนะไทยแลนด์นี่ number one เลยสำหรับ fruit ยอมรับเลยว่าเป็นแบบสถานที่ของโลกเลยสำหรับผลไม้เอายอมรับงี้เลย
เนาะ นะคะสำหรับผลไม้
นะฮะเพราะฉะนั้นก็
นอกจากผลไม้แล้วอย่างอื่นของเราเองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอาหารที่แบบคนไทย
อืม อืม อ่าฮะ ใช่
ชอบทานแล้วต่างชาติชอบทาน
เออ
ร้านอาหารไทยหลายที่เนี่ยไปเปิดในต่างประเทศ
ครับ
คือมันเป็นตัวบ่งชี้อย่างหนึ่งว่าอาหารไทยได้รับความนิยม
เออ อ่าฮะ
อย่างมากๆเลย
ใช่แล้วนะฮะนี่ก็เรียกว่าควรจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ต่อๆไปแล้วไม่ใช่เฉพาะเราคนไทยนะชาวต่างชาติเองมาเนี่ยเขาก็ชอบชื่นชมติดใจด้วยว่าโอ้โหแบบทุกอย่างเลยทีเดียวแล้วก็ปีนี้เนี่ยนะฮะงานคณะทรัพย์เนี่ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
มีสิ่งที่อาจารย์ชอบอยู่อย่างหนึ่ง
คือ
ข้าวโพดนั่นเอง
ข้าวโพด
<laughs> ใช่
สวยงามตั้งแต่ยังไม่เริ่มงานเกษตรเลยค่ะ
เออ ใช่นี่ตั้งแต่ Talk to You รายการครั้งที่แล้วเลยคือข้าวผัดเนี่ยทอยถ้าทอยผัดกับข้าวโพดเนี่ยอร่อยจริงๆเอาใช่เอามาผัดนะอร่อยเลยล่ะจริงๆแล้วก็กินสดๆก็อร่อย
ค่ะ <laughs> อาจารย์ชอบข้าวโพดหวานใช่ไหม ค่ะ อืม
เออนะนี่ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ทวีศักดิ์นะที่จัดให้มีแบบภาษาใต้เรียกคงไหมคุณรู้จักไหม
คงค่ะโอ้ตายแล้วงี้เดี๋ยวนะท่านผู้ฟังได้ยินปุ๊บเดี๋ยวต่อไปครั้งหน้าอาจารย์มาอาจจะมีคงมาแขวนอยู่หน้าประตู
เดี๋ยวที่ <laughs> อืม อ่า ได้เลยทีเดียว
ฝากถึงอาจารย์พิพัฒน์นะคะ
อร่อยนะฮะจริงๆด้วยนะแล้วก็แบบทานแล้วก็รู้สึกว่า มันสดชื่นขึ้นถึงจมูกอีกเหมือนกันอันนี้แล้วก็จะถ้าจะบอกท่านผู้ฟังบอกน้องทอยคือว่าเอาเป็นแบบถ้าสมมุติว่าแบบทานแบบหวานเนี่ยนะทานแบบสดๆจากฝักเลยเนี่ยต้องเอาแบบเล็กๆหน่อยเป็นแบบเหมือน
<chuckles> ค่ะ ไม่ใหญ่เกิน
เออคืออย่าให้แก่เกินอย่างเงี้ยมันก็จะนิ่มแล้วก็แบบเหมือนกับว่าเอ๊ะเนื้อมันได้น้อยจังเลยอย่างนั้นนะอร่อย
อืม ข้าวโพดที่อาจารย์ชอบทานนี้เป็นสีเหลืองๆใช่ไหมคะ
เล็กๆเล็กๆสีเหลืองๆจ้ะ
อาจารย์ชอบทานอันเล็กๆกว่านั้นไหมคะที่เขาเรียกว่าข้าวโพดข้าวเหนียว
ข้าวโพดข้าวเหนียวนี่มันรู้สึกจะเหนียวเกินเออจะแน่นเกิน
แน่นแน่นไปอะคะ บางคนชอบมาก
เออ บางคนชอบมากแล้วแต่รส
บางคนอาจสงสัยว่าข้าวโพดข้าวเหนียวเป็นยังไงก็จะมีแบบ
แล้วแต่เนาะความนิยม อืม
สีขาวสีม่วงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ ใช่ แต่ว่าถ้าสำหรับในส่วนของข้าวโพดเนี่ยนะทอยจะหั่นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
หั่นแล้วถ้าหากว่าเป็นเม็ดโป้งๆแล้วนะฮะ
ค่ะ
หั่นแล้วมาผัดกับข้าวโอ้สุดยอดเลยอร่อยมาก
นี่ น้องทอยชอบทำนี้ให้ที่บ้านทานค่ะบางคนเนี่ยชอบไปทานข้าวโพดไอ้เนยอะค่ะ
อืม อืม อือฮึ
ตามร้านที่อยู่ข้างนอกบางทีเขาใส่มาการีน
อา อา
ทำให้มันไม่ดีต่อสุขภาพใช่ไหมคะอาจารย์เรียนวิทยาศาสตร์มามันไม่โอเคแต่เกิดว่าเป็น
เออมัน fat อืม
butter
อา
เป็นเนยเลยเนี่ยโอเค
อืมอืม
ทำเองที่บ้านได้นะคะง่าย้มากฝานข้าวโพดเหมือนกันเอาเข้าไมโครเวฟแป๊บเดียวค่ะแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ใส่เนยแค่นี้แหละค่ะเอาน้ำตาลอีกนิดนึง
ได อืม อืม ใช่ เออ อร่อยมากเลย นิดหนึ่งได้เลย
อืม ใช่โอ้ยหิว
นอกเหนือจากนี้แล้วบ้านเรายังมีขนมที่เกี่ยวกับแบบว่าไปทานกับสาคูก็ได้นะหรือว่าแบบประเภทหั่นอะไรนะ
ค่ะ
มะพร้าวน้ำหอมนิดๆฝอยๆใส่นิดๆแล้วผสมกันโอ้อร่อยมีหลากหลายมาก
ใส่ลงไป ใช่ไหมคะใส่ตะโก้
ตะโก้ก็ยังได้เลยอร่อยมากมาย
เออเยอะจริง
นี่ก็เลยแบบปีนี้เป็นปีที่พิเศษทีเดียวก็ขอสนับสนุนนะครับให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่านเนี่ยมาที่งานเกษตรของเราในส่วนของที่จอดรถนี่ก็ถ้ามานอกเวลาเนี่ยที่จอดรถก็จะหลวมหน่อยเนาะ
ๆค่ะ ใช่ค่ะ
สามารถที่จะจอดรายรอบได้ตามคณะต่างๆหรือว่าถ้าเกิดไม่มีจริงๆแบบรู้สึกลำบากจริงยอมเดินหน่อยเนี่ยแต่ช่วงระหว่างเดินนี่ก็
ใช่
enjoy นะเพลิดเพลินก็คือจอดที่ศูนย์ประชุมก็ได้แล้วก็ค่อยๆเดินมาแบบเนี้ยก็ไม่ว่ากันนะแต่
ค่ะ นะคะหรือว่าจะมารถโดยสาร
ใช่แต่สำหรับที่ที่อาจารย์วิพัฒน์แนะนำนี่คือที่ไหนรู้ไหมครับทอยที่ได้จอดแน่ๆก็คือที่หน้าศูนย์คอมของเรานี่แหละ
ก็สะดวกเหมือนกันนะคะ ที่ไหนคะอาจารย์
ใช่ไหมครับตรงเนี้ย
อืมต้องรีบมาหน่อยงั้น
มันก็คือตอนเย็นๆเนี่ยคือหลังจากที่เขาทำงานกันแล้วซึ่งส่วนใหญ่ก็ทุกคนทำงานปั๊บก็จะมาเที่ยวงานเกษตรใช่ไหมก็ตรงนี้ก็จะมีที่จอดรถเยอะจะมาจอดได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของนาวิทย์ก็จะหลวมๆหน่อยก็สามารถที่จะมาจอดได้อันนี้ก็คงจะต้องบอกกับตัวเองเนาะแล้วก็ขอความร่วมมือจากบุคลากรเจ้าหน้าที่ที่เราทำอยู่ในนี้ด้วยว่าเนื่องจากเราอยากจะส่งเสริมเกษตรกรรมเกษตรกรของเรานะเพราะฉะนั้นงานตรงนี้ก็เรียกได้ว่า
ค่ะ
ส่งเสริมกันหน่อยก็ต้องอดทนกันบ้างเนาะนิดๆหน่อยๆเรื่องของที่จอดรถบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าอย่างใครที่จอดรถไม่เป็นที่เป็นทางเนี่ยก็ต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่ด้วยเช่นเดียวกันอาจจะมีการติดป้ายมีการล็อกกุญแจอะไรแบบเนี้ยก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะแล้วก็อาจจะมีรถติดบ้างก็เผื่อเวลากันแบบเนี้ยอาจารย์ก็ขออนุญาตเตือนเอาไว้ก่อนแล้วกันจะได้ไม่อารมณ์เสียเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ซึ่งถือว่าน่าจะมีปัญหาตรงนี้อยู่บ้างอยู่แล้วเพราะว่าใน
เออ ใช่ มี อืม
สัปดาห์เดียวกันนั้นเรามีงานมากกว่านั้นอีก
เออ
นะคะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ย4-5ปีนะทอยเชื่อไหมว่านัดกับสุดที่รักเอาไว้นะฮะ
ค่ะ เอ๊ะใครนะ
เออใช่ที่ตรงโน้นนะตรงปุณกันตัวเอง
<chuckles> ค่ะ
ตกลงนะอยู่ใกล้กันนิดเดียวเองเนี่ย2 ชั่วโมงแต่แล้วทีนี้ก็พอเจอปั๊บโอ้ยนี่ที่จริงทั้งหมดเราเดินออกมานะก็เจอกันแล้วถูกป่ะ
กว่าจะขับรถถึง
<laughs> นี่เนื่องจากเราจะขับรถไปลันลากันต่อถูกไหม
เออ ใช่ใช่ ใช
ก็เลยต้อ่งยอมรอหน่อยทำไปทำมาโอ้โห2 ชั่วโมงเลย
ก็เรียกว่าต้องวางแผนระดับหนึ่งเลยค่ะถ้าเกิดว่าจะ
เออ ใช่แต่ว่า ตอนนี้ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นนะก็คือหลายๆฝ่ายก็ได้ให้ความร่วมมือแต่ว่าถามว่า
ค่ะ
จะเจอบ้างไหมมันก็อาจจะมีบ้างนะฮะจอดรถกันนี่เพราะว่า
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะฮะประชากรมัน หลักเยอะเยอะมากขึ้นเยอะเนี่ยมันก็ต้องมีบ้าง
ประชากรไม่เยอะเท่าจำนวนรถนี่นะคะน้องทอยว่า
อาใช่จำนวนรถก็เยอะด้วย
ถ้าเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดว่ารู้ว่าจะไปคนข้างๆบ้าน
อืม เออ
มาคันเดียวแล้วกัน
เออเป็น carpooling ก็ดีเนาะ
ค่ะ
มาด้วยกันอะไรเงี้ยแต่กระบะอะไรก็ยังยอมเลยเนาะมาถึงก็โอเคเที่ยวซื้อของเสร็จปั๊บก็กลับด้วยกันเป็นการสร้างสัมพันธไมตรีด้วย
ใช่ ด้วยค่ะ
ที่จอดรถก็จะน้อยลงนะฮะคือหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรนะฮะใช้ที่จอดรถน้อยลงไปด้วยนะครับ
ใช่ เมื่อกี้อาจารย์ให้ศัพท์ภาษาอังกฤษมาถ้ามาด้วยกันเมื่อสักครู่นี้
อืม อา อา เขาเรียกว่า carpooling
พูที่ว่าดึงนี่เหรอคะ
เออไม่ใช่ค่ะ pool ที่แปลว่าสระน้ำ
สระน้ำ
ใช่เพราะก็ถ้านึกถึงสระน้ำนี่หมายถึงว่าเอาอะไรหลายๆอย่างมารวมกัน
โอ้ ค่ะ
เป็นสระเลยอย่างเงี้ยครับก็เลยใช้ว่า
อืม
carpooling ซึ่งคำว่า pool เนี่ยจริงๆจะอาศัยเขาเรียกอะไรนะครับ ในหลายๆ ในหลายๆศาสตร์ด้วยเช่นเดียวกันอย่างเช่นในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็จะมีการมันก็จะมีการใช้ศัพท์ pool ก็คือเอาทั้งหมดมารวมกัน
อ๋ออะไรที่มารวมกันอยู่กันเยอะๆเพราะว่าสระมันใหญ่ไงคะ
อาใช้คำว่า pool ได้ เออมันเหมือนกับสระเลยมาลงในสระให้หมดแล้วกันอย่างเงี้ย
ก็ carpooling
เออก็ยังใช้กับทางสถิติด้วยนะตรงเนี้ยเนี่ยที่จริงๆแล้วแบบเดี๋ยวท่านผู้ฟังอย่าหาว่าเป็นทางการเกินไปก็เลยแบบชะงักชะงันเล็กน้อยตะกี้นี้อา
ค่ะ เออให้ศัพท์นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีคนมาเดินทางมาด้วยกันค่ะใส่แฮชแท็กคราวหน้านะคะ carpooling
เออ ใช่ ใช่แล้ว เออเออ carpooling ได้เลยนะครับนี่ก็เรียกว่าสนับสนุนให้มาเที่ยวกันนะครับสำหรับงานเกษตรของเรานะครับแล้วก็
<laughs> ค่ะ
นอกเหนือจากนี้แล้วที่กำลังจะย่างกรายเข้ามาคืออะไรครับงานอะไรเอ่ยน้องทอย
นะคะงานเกษตรเริ่มมา2วันแล้วนะคะจนถึงวันที่21 แต่ระหว่างตรงกลางตรงนี้ค่ะที่กำลังจะถึงนะคะก็จะมีสัปดาห์วิทยาศาสตร์
เริ่มมา2 วันแล้ว อือฮึ อืม จ้ะ อืม
ซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยเด็กๆรอคอย
ใช่
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดที่ให้แรงบันดาลใจ
อือฮึ
กับเด็กๆมากมายรวมกระทั่งถึงอาจารย์พิพัฒน์ด้วยครั้งหนึ่งที่เคยมา
ใช่แล้ว ถูกต้อง
นะคะนอกจากสัปดาห์วิทยาศาสตร์
อือฮึ
17-19 สิงหาแล้วค่ะ
ครับ
ในช่วงเวลาเดียวกัน 17-18 มีงานมอวิชาการ
อืม อะฮะ
นะคะตรงนี้ก็จะเป็นการนำเสนอ วิชาการต่างๆของแต่ละคณะ
ครับ
นอกจากนั้นแล้วที่ศูนย์ประชุมเองค่ะ
อือฮึ
เราก็มีงานตลาดนัดหลักสูตรอุดมศึกษา
อ้าว
เรียกได้ว่าสถาบันต่างๆทั่วประเทศและต่างประเทศด้วยค่ะปีนี้มีมากกว่า
ครับ
160 คูหา
โอ้เยอะกว่าเดิมนี่
มาร่วมกัน
อืม อือๆๆครับ
นะคะเพื่อที่จะแนะแนวหลักสูตรเพื่อให้น้องๆที่สนใจหรือผู้ปกครอง
ครับ
ที่กำลังหาที่เรียนให้น้องๆ
อืม
มาหาข้อมูลทุกอย่าง
อืม
ได้ที่นี่เลย
อันนี้เรียกได้ว่าต้องใช้คำเป็นภาษาอังกฤษว่า opportunity แปลว่าโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้น้องๆพ่อแม่ผู้ปกครองเปิดโอกาสนะครับให้กับตัวเองแต่ไม่ใช่ว่า
ค่ะ
ไปรับมาเฉยๆแล้วไม่ได้คิดตามอย่างนั้นไม่เอานะ รับมาแล้วเนี่ยหาข้อมูลให้กับตัวเองเพื่อว่าตรงกับใจของเราหรือเปล่าขยายโลกทัศน์ของเราเพื่อที่เราจะได้ไปศึกษาในเส้นทางที่ใช่สำหรับตัวเราอืม
ใช่ใช่นะคะบางทีอย่างทอยเนี่ยออกบูธประจำใช่ไหมคะ
อือฮึจ้ะ
ไปเห็นว่าบางคนเนี่ยไปเก็บเอกสารเก็บน้องก็เข้าใจนะแต่ว่าเก็บแล้วเอาไปทิ้ง
อืมไม่ใช่ไม่นั่น อืมไม่ได้
บางทีเราเห็นเอกสารเราอยู่ในห้องน้ำ
เสียดาย อืมไม่เอาอย่างงั้นเสียดายเออ
ทิ้งอยู่เสียใจเลือกเอาที่เราอยากจะได้
เออจะดีกว่าเออหรือเอามาแล้วเนี่ยพยายามศึกษาหาเวลาว่างเก็บเอาไว้แล้วแบบบางทีว่างๆเอามาดูได้ความรู้เยอะมากเลยทีเดียวนี่อย่าง
นะ นะคะ ศึกษาค่ะ
ที่เคยออกในรายการไงทอยว่าเอกสารที่น้องทอยเอาไปแจกเนี่ย
ค่ะ
บางทีบุคลากรเองยังไม่เคยเห็นด้วยซ้ำยังไม่รู้เป็นอะไรที่ทรงคุณค่ามากๆเลยเวลาจะเช็คข้อมูลน่ะก็เลยแบบ
ใช่ ค่ะ
อยากจะให้ทุกๆคนเห็นความสำคัญตรงจุดนี้ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยก็ เป็นเรียกได้ว่ามาที่มอแห่งเดียวนะฮะได้หมดโอ้โหกี่งานเนี่ยเป็น
ได้ครบเลย 3 งาน
10เป็นร้อยงานเยอะแยะมากมายเลย
เรียกได้ว่ามากกว่านั้นแต่ว่างานหลักๆแล้วเนี่ยมี3อยู่ข้างในค่ะแต่มาแล้วเนี่ยได้ครบทุกอย่าง
ครับเพราะฉะนั้นตรงช่วงวันพีคเนี่ยอย่างเช่น18คิดว่านะฮะจะมีจากหลากหลายโรงเรียนมาเนี่ยก็ผู้คนก็จะหนาแน่นเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะครับก็
ค่ะ ใช่ๆ
คนทำงานก็ยังคงต้องทำกันดูต่อไปเว้นก็เรียกได้ว่าอดทนกันนิดนึงเนาะ
ในช่วงสัปดาห์เดียวกันนี้อาจารย์มีหน้าที่พิเศษอยู่ตรงไหนเป็นพิเศษไหมคะ
โอ้โหตรง
เผื่อแบบมีแฟนๆมาเฮ้อเข้ามาในมอแล้วมาหาอาจารย์เต่าดีกว่าอะไรอย่างงี้
โอ้โฮคงหายากหน่อยเนาะเพราะว่าจะต้องติดต่อทางโรงเรียนนะฮะแล้วก็เกี่ยวกับนักเรียนต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยก็เลยอยากจะฝากว่า
<chuckles> ค่ะ
สิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือว่าผู้คนจะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเราก็ต้องอดทนกันสักหน่อยสำหรับที่จอดรถอาจจะอยู่ไกลอะไรเงี้ยฮะสำหรับอาจารย์พิพัฒน์นี่มีงานตามปกตินะครับทั้งงานประจำงานสอนงานบริหารแล้วก็ในส่วนของการที่จะ
ค่ะ
take care จากโรงเรียนต่างๆซึ่งลูกศิษย์ลูกหาที่เขาเป็นอาจารย์เนี่ยเขาก็จะมาเยี่ยมเยือน
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ประสานงานกันต่อนะฮะว่าคุยกันว่าเป็นยังไงได้เรียนต่อแล้วหรือยังอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสก็มาเรียนต่อที่นี่ได้อะไรเงี้ยโทเอกอะไรเงี้ยฮะก็จะได้มีโอกาสในการที่จะได้เจอศิษย์เก่าของมอด้วยนะครับได้ไปทำงานดีๆกันทั้งนั้นเลยทีเดียว
ค่ะ ดีจังเลยค่ะ เยี่ยมเลย โอ้ เยี่ยมค่ะเยี่ยม ส่วนน้องทอยเนี่ยประจำอยู่ที่งานตลาดนัดหลักสูตรค่ะ2 วัน
นะครับ ที่ไหนฮะ แน่นอน จ้ะเจอพี่ทอยได้เลยที่นั่น
นะคะ 17-18เดินวุ่นวาย
นะฮะ อยู่ที่ศูนย์ประชุม
ใช่ค่ะใครหัวฟูสุดน่าจะเป็นคนนั้นแหละค่ะวันนั้น <chuckles> ค่ะ
นะครับ นะฮะก็ได้ไปเจอเลยนะครับตัวจริงนะฮะเสียงจริง
ใช่ส่วนตอนเย็นๆเนี่ยแน่นอนว่าทอยต้องมาเดินงานเกษตรนะคะเจอกันทักทาย
จ้ะ นะฮะเจอกันได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ทักทายกันเลยค่ะ
ทักทายได้นะครับก็เขาเรียกว่าน้องทอยก็ไม่ได้ห่วงเนื้อห่วงตัวเนาะเรียกว่า
ไม่ค่ะ
down to earth ภาษาอังกฤษติดดินนะฮะ
แน่นอนมากค่ะกินได้ทุกอย่างด้วย
ทักได้ ใช่ถ้ามีอะไรก็แบบน้องทอยทานนี่ไหมโอ้ยินดีได้เสมอ
<chuckles> เอาได้สบายมากค่ะ <chuckles>
<laughs> นะครับอันนี้
เรื่องกินได้สบายมาก
นะครับตอนนี้แฟนๆของทอยก็เพิ่มขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะเนี่ย
โอ้
ทั้งแฟนๆรายการที่อยากเห็นตัวจริง
เพราะว่าได้อานิสงส์จากอาจารย์เต่าเนี่ยค่ะ
ดีมากๆเลยทีเดียวนะก็เรียกได้ว่าเป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่าอีกท่านหนึ่งนะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ก็ให้กำลังใจในการที่จะ
ขอบคุณท่านผู้ฟังด้วยนะคะค่ะ
ทำงานต่อไปเยอะๆเลยทีเดียวนี่ก็ใจพัฒน์อยากจะขอ ความร่วมมือจากท่านผู้ฟังนิดนึงที่มาเที่ยวมอของเรานะ
ค่ะ
อย่างหนึ่งนี่ก็คือเรื่องของขยะ
อืม เรากลับมารักโลกกันนิดนึงตอนนี้
นิดหนึ่งนะฮะก็คืออย่างน้องๆหนูๆแล้วก็จะมีร้านรวงเครื่องดื่มอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยขยะมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ขอความร่วมมือนิดนึงอยากจะให้จินตนาการถึงคนญี่ปุ่นนะเนาะคนญี่ปุ่นนี่มีนิสัยที่ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าแม้แต่เศษลูกอมเศษกระดาษเล็กน้อยตั๋วอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะเก็บใส่กระเป๋าเขาเองแล้วก็ไปรื้อทิ้งที่บ้านตอนนี้ก็เป็นนิสัยที่อาจารย์แพทย์ก็รับมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ทอยก็เหมือนกันค่ะ
รู้สึกว่าเราอยากที่จะช่วย อย่างน้อยเป็นเศษเสี้ยวเล็กๆแต่ว่าเราได้ทำในสิ่งที่ดีงามเนาะงั้นก็ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ ผู้คนมาที่นี่มีน้ำอกน้ำใจกันแล้วก็มีความสะอาดอะไรแบบนี้นะฮะผู้คนก็จะรู้สึกศรัทธามากๆว่าสังคมของเรานี่น่ารื่นรมย์ถูกไหมฮะเกิดมาก็คุ้มค่ากับการที่จะเป็นมนุษย์เนาะ
ใช่ค่ะ อืมโอ้อาจารย์ฟังแล้วใช่เพราะว่าทุกๆปีเราก็จะเห็นว่ามีขยะเยอะแน่นอนว่ามีอาหารมีของกินแก้วกระดาษต่างๆเยอะเลยนะคะ
มีสิ่งดีๆ มีสิ่งดีงามเกิดขึ้นมากมาย นั่นน่ะสิ ครับ อืม อืมอือฮึ
ถังขยะบางทีก็อาจจะไม่เพียงพอเท่าไหร่
ครับ
แต่ว่าก็ขอความร่วมมือทุกๆท่าน
อะฮะ
ช่วยๆกัน
ครับ
นะคะ
แล้วก็ในส่วนของสัปดาห์วิทย์เนี่ยนะฮะก็ อยากจะเรียนข่าวดีว่าตอนนี้เขามีศูนย์อาจารย์ใหญ่แล้วคุณภาควิชากายวิภาคเนี่ยเขาตั้งเป็นศูนย์ขึ้นมาแล้วเนื่องจากว่ามีผู้ศึกษาเยอะแล้วก็มีผู้สนใจความร่วมมือเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยก็
ค่ะ
เป็นไฮไลท์
ใช่จะบอกพอดีเลย
ของน้องๆหนูๆแล้วแหละก็มาดู
คือแบบพอพูดถึงงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์เนี่ยต้องคิดเลยว่าเราจะมาเรียนรู้ร่างกายคน
อืม ครับ อืม ใช่แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะอานิสงส์ก็คือว่าผู้คนก็ เห็นคุณค่าตรงจุดนี้เขายินดีที่จะบริจาคร่างกายด้วยนะ
เยอะมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
เยอะมากๆโอ้แบบเรียกได้ว่า ภาษาอังกฤษใช้ว่า dramatically <laughs> อันนี้สอนภาษาอังกฤษเยอะมากเลยก็คือว่าแบบเหมือนดราม่าเลย
ค่ะ ขึ้นพุ่งแบบ
ขึ้นพุ่งพรวดเลยทีเดียวล่ะซึ่งก็
ค่ะ
ทำให้รู้สึกว่าอะไรอะซาบซึ้งอีกเหมือนกันเนาะว่ามีผู้คนเห็นประโยชน์เห็นคุณประโยชน์ตรงจุดนี้มันก็เชื่อแน่ว่าถ้าสมมติว่าร่างกายของท่านเนี่ยได้เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาในวิชาชีพที่เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยต่อไปประเทศไทยก็จะมี ศักยภาพในการที่เป็นแนวหน้าทางด้านการศึกษาเกี่ยวกับสุขภาพด้วยแล้วก็อาจจะเป็น ที่สำคัญอีกที่หนึ่งสำหรับ Medical Hub ก็คือเป็นศูนย์รวมทางด้านการแพทย์ตอนนี้จริงๆคณะแพทย์เราก็อันดับหนึ่งอยู่แล้ว
โอ้แน่นอนเลยค่ะ
ก็น่าจะพุ่งไปไกลกว่านี้อีกเยอะเลยทีเดียวก็ จริงๆความสำเร็จตรงนี้ได้มาจากหลากหลาย หน่วยงานถูกไหมครับและก็ส่วนสำคัญประการหนึ่งก็คือคนที่บริจาคในการที่เป็นอาจารย์ใหญ่แล้วก็น้องๆที่ได้มาแล้วได้แรงบันดาลใจกลับไปนั่นเองนะครับ
อย่างเช่นอาจารย์เป็นต้นเลยนี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลย
อืม
เรียนคณะวิทยาศาสตร์เพราะวันนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะวันนั้นเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นจุดประกายให้ไปศึกษานะน้องทอยตอนนั้นเรียนอยู่ที่หาดใหญ่วิทยาลัยเนี่ยก็ได้ไปห้องสมุดไปค้นเพิ่มเติมเรียนเกี่ยวเรื่องของเคมีควอนตัมอะไรเงี้ยระดับสูงมากๆเลยซึ่ง
ค่ะ
ท่านผู้ฟังฟังแล้วก็อาจจะไม่เก็ตเนาะไม่เข้าใจว่ามันอะไรเนี่ยคือมันลึกถึงขนาดระดับอะตอมโมเลกุลลึกลงไปกว่านั้นอีก
เล็กลงไปมากๆเลยค่ะ
เกี่ยวกับพลังงานที่เกี่ยวข้องลงไปลึกนั้นซึ่งมันต้องใช้จินตนาการสูงส่งมากนะทอยแต่จากการที่เราได้มารับแรงบันดาลใจจากงานสัปดาห์วิทย์เนี่ย
ค่ะ
มุ่งมั่นต่อไปทำให้รู้สึกว่าโอ้มันสนุกอะนะฮะจุดประกายได้อย่างดีมากทีเดียว
ใช่ หาแรงบันดาลใจให้ตัวเองนะคะ
ใช่แต่ทีนี้เนี่ย น้องๆหนูๆที่อยากจะแบบรู้สึกว่าวิชาการมันหนักไปอ่ะเอาอะไรหนุกๆบ้างได้ไหมอ่ะ
โอ้เยอะแยะเยอะแยะ
เยอะแยะเลยทีเดียวแต่ว่าที่หนึ่งที่อยากจะแนะไปเนี่ยก็เนื่องจากภาควิชาของอาจารย์เองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีส่วนที่ให้น้องๆได้ไปเป่าแก้ว
น้องทอยตอนเด็กๆเคยไปทำด้วยค่ะ
<laughs> ใช่ไหมชอบไหมน้องทอย
ชอบค่ะ
เออ
มันมหัศจรรย์มาก
เออ
ที่เราแบบแก้วแล้วแบบโดนความร้อน
เนี่ย เออ
แล้วก็สามารถที่จะเป่าเป็นรูปต่างๆได้
อ่าฮะ
ดัดแบบมหัศจรรย์ตั้งแต่เด็กเลยทอยชอบมาก
เออ เออแล้วทีนี้
แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปข้างในได้ด้วยเป็นสีๆค่ะ
ได้แล้วก็ทีนี้คือ เขาหลอมแล้วทีนี้สามารถที่จะมาทำสิ่งต่างๆได้อย่างเหมือนกับเนรมิตตรงนั้นเลยอ่ะน้องทอยแปลกใจไหมอ่ะ
ใช่ แปลกใจค่ะแก้วปกติเนี่ยคือยังไงก็แตกในความรู้สึกน้องทอย
แล้ว นอก อืม นอกเหนือจากนี้แล้วยังมีสีต่างๆอีกด้วยนะใส่สีต่างๆได้เขียวแดงส้มเหลืองได้หมดทุกอย่างเลยแก้วสีเนี่ยทำได้เนื่องจากใส่ธาตุต่างๆลงไป
ค่ะ แดง โอ้ นะคะถ้าน้องๆไปตรงนั้นแล้วเนี่ยไปดูแล้วสามารถที่จะมีติดไม้ติดมือกลับมาได้ด้วยไหมคะ
อืม อืม กลับมาได้แล้วก็ทีนี้ก็เหมือนกับน้องทอยเลยก็คือว่าลองกับตัวเองได้เลยนะครับ
มหัศจรรย์จริงๆค่ะ
มหัศจรรย์แล้วก็จริงๆอยากจะบอกน้องทอยว่าแก้วมันมีหลายชนิดนะคุณแก้วมันขึ้นอยู่กับสัดส่วนข้างในด้วยบางอันนี่หลอมได้บางอันใช้เวลานานกว่าจะหลอม
ค่ะ อ๋อ
ขึ้นกับองค์ประกอบของแก้วนั้นด้วย
นั่นน่ะสิ
ทีนี้นอกเหนือจากที่น้องทอยได้เล่นสนุกจากตรงจุดนี้
ค่ะ
ในส่วนของอาจารย์พิพัฒน์เองเนี่ยอุปกรณ์หลายๆชนิดเช่นขั้วไฟฟ้าเนี่ยก็ยังทำเองเลยนะฮะทำเองจากการที่เนี่ยเป่าเองนะฮะแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็เอามา ต่อกันแล้วก็ใส่ลวดข้างในเขาเรียกว่าเป็นขั้วไฟฟ้าที่จะมาประกอบอุปกรณ์ที่ทำการทดลองเลยแหละน้องทอย
โอ้ย นี่นะมหัศจรรย์จริงๆค่ะ
แล้วก็ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆที่เห็นเช่นพวก เครื่องกลั่นอะไรต่างๆเนี่ยได้มาจากปอกแก้วทั้งนั้นเลยแล้วทีนี้อยากจะให้ท่านผู้ฟังเนี่ยได้จินตนาการก็คือว่าหลากหลายประเทศเลยทีเดียวนะครับญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
ค่ะ
น้องทอยจะได้ว่าจุดที่คนให้ความสนใจมากที่สุดอันนึงเนี่ยก็คือเขาไปนั่งเป่าแก้วให้ดูในตลาดนี่แหละ
อืม
แล้วก็น้องทอยที่มีโอกาสไปที่เวนิส
ยังเลยค่ะ
<laughs> นี่ก็เลยแบบจุดประกายอีกอันหนึ่งก็คือว่าตอนนี้คุณไม่ต้องไปถึงเวนิสเอาตรงนี้ก่อนได้แล้วพอไปเห็นที่เวนิสอ๋อฉันก็เคยผ่านมาแล้วตรงจุดนี้นะครับแต่ตรงนู้นเนี่ยของเขาจะเป็นแบบ
ค่ะ ค่ะ อืม
สไตล์ไฮโซเนาะมันเป็นแบบระดับอลังการมากๆเลยแต่เนี้ยจุดประกายให้น้องๆว่าจริงๆแล้วถ้าน้องมีทักษะในการเป่าแก้วเนี่ยช่วยได้หลากหลายเลยทีเดียวแล้วก็ที่สำคัญภาควิชาเคมีมีบุคลากรที่ได้รับการฝึกมาแล้วเป็นอย่างดีและมีอาจารย์รอ่งรับด้วย
นี นะคะวันนั้นอาจารย์จะอยู่บริเวณตรงนั้นด้วยไหมคะ
นะ ก็อยู่ที่ตึกเคมีนะครับนะฮะอาจจะวิ่งไปมาแต่ในที่สุดก็อยู่ตรงเคมีนั้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถ้าหากว่ามาที่งานเกษตรสามารถที่จะเลือกได้เลยตรงจุดไหนที่คุณต้องการนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นพืชผักพืชพันธุ์ธัญญาหารความรู้ผ้าไหมอาหารอะไรอีกอะเครื่องเพชรนิลจินดา
ค่ะ มีสัตว์เลี้ยงด้วย
รถยนต์ มีสัตว์เลี้ยงใช่นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ พวกพืชผักต่างๆเพชรนิลจินดาได้หมดทุกอย่างเลยอุ้ย
ค่ะ แล้วก็มีการให้ความรู้ด้วยว่าจะปลูกต้นไม้เหล่านี้ได้ยังไง
เยอะแยะเลย ใช่
โดยผู้เชี่ยวชาญ
โอ้
จากคณะทรัพยากรธรรมชาติเลยนะคะ
ใช่แล้วก็ ทุกๆปีเนี่ยนักศึกษาคณะทรัพย์เขาจะมีต้นแบบประเภทที่เป็นสวนครัวขายคุณราคาถูกถูกเลยทีเดียวล่ะ
ใช่ใช่ ใช่
เอามาปลูกได้เลยเพชรก็ปลูกยังได้กินเลยเนี่ยก็คือพริกนะมะเขือพวกนี้โอ้โหแบบก็จะไม่พลาดเลยสำหรับรายการนี้
โอ้โฮเรียกได้ว่าครบจริงๆอะ
ดีกว่าที่ว่า ดีกว่าไปซื้อซอง
ที่เป็นเม็ดๆอะค่ะดีกว่าเหรอคะ
น้องทอยโอ้ดีกว่าอันนี้มันเป็นต้นอยู่แล้วไงแป๊บเดียวก็ออกผลเลยแล้วก็เป็นแบบพันธุ์ดีด้วยนะครับก็
นั่นน่ะสิไม่แปลกใจเลยเวลาใครมาบางคนมาทั้งรถกระบะเลยแล้วก็ขนต้นไม้กลับไป
ใช่ แล้วก็ทีนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะมากันถ้าว่าแม่เสียดายที่เราบอกช้าไปนิดเนาะเขามาก่อนวันงานอันนั้นก็จะได้ดีๆพอมาปั๊บเนี่ยแบบยังสดๆอยู่อะไรเงี้ยคุณเอาของดีๆไปเลยนะฮะ
ค่ะ อ๋อ <laughs> บางคนบอกว่าฉันมาตอนงานใกล้จบดีกว่าจะได้ของถูก
ใช่และ ใช่แล้วอีกอันหนึ่งก็คือตอนใกล้จบ
<laughs> ค่ะ
ได้เป็นของถูกแล้วก็ได้แบบพ่อค้าบอกไม่อยากจะเอากลับไปอ่ะคุณเอาไปเถอะอะไรเงี้ย
โอ้
นะเพราะฉะนั้นก็
แต่ว่าแนะนำให้มาตั้งแต่ต้นเลยนะคะเพราะว่าจริงๆของดีๆใช่ต้องชุบเอาไว้ก่อนไม่งั้นแล้วเดี๋ยวเพื่อนชิงซะก่อนค่ะ
มา ชุบไว้ก่อน <laughs> ใช่แล้วจองไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็บอกว่านี่เดี๋ยวถ้าไม่มีใครนะฉันขอจองไว้นะตรงเนี้ยเขาก็ยินดีนะเขาจำหน้าได้ด้วยนะฮะแล้วอย่างอาจารย์พิพัฒน์นี่เขาจำได้แน่จำหน้าได้แน่เลยน้องทอยเพราะอะไรรู้ไหมไปหลายครั้ง
<laughs> ค่ะ นะ ไปประจำไปประจำลูกค้าประจำ
<laughs> ว่ามาอีกแล้วเหรอ
เหมือนแม่น้องทอยเลยค่ะลูกค้าประจำ
<laughs> มาทำไม ใช่นะฮะมันตรงจุดนี้เนี่ยก็มาที่งานคณะทรัพย์ได้หลายจุดเลยแล้วก็ไปที่คณะวิทย์ได้อีกนะฮะก็จะไปตามภาควิชาต่างๆนะครับแล้วก็จะมีทั้งในส่วนของอาจารย์ใหญ่การเป่าแก้วทั้งฝ่ายโพลิเมอร์ทั้งชีวะโอ้โหมีกิจกรรมสำหรับน้องเพียบเลยนะฮะ
ยิ่งในมอและข้างๆมอที่ศูนย์ประชุมนะคะศูนย์ประชุม
ข้างๆมอ อืม
ด้านหนึ่งที่เป็นห้องประชุมเล็กกว่าก็จะเป็นการนำเสนอวิชาการ
อืม อืม
ของคณะต่างๆนะคะส่วนฮอที่ใหญ่กว่าตรงนั้นเนี่ยก็จะมีถึง160บูธเป็นสถาบันจากในประเทศไทยและต่างประเทศมาให้ความรู้ให้คำแนะนำด้านการศึกษาต่อเป็นยังไงต้องรีบมาค่ะ
ใช่ อือหือ อืม อืม อ่าฮะ อ่าฮะ แล้วก็ที่แน่ๆว่ามีสาวสวยนางหนึ่งคอยต้อนรับท่านผู้ฟังอยู่
สวัสดีอยู่หน้างานพร้อมกับหัวฟู
<laughs> นะครับก็เรียกได้ว่าทุ่มแรงกายแรงใจมากเลยนะครับตรงจุดนี้นะฮะเอาละครับแต่นี้ก็มาถึงคำถามของเราดีกว่าน้องทอย
ๆค่ะ ค่ะ
นะฮะรอบนี้เนื่องจากเป็นเรื่องของกิจกรรมนะฮะเอ๊ะน้องทอยจะเป็นคำถามเกี่ยวกับอะไรดี วิทย์หรือว่าเป็นแบบซับหรือว่าเป็นแบบงานมอวิชาการดีเอ่ย
เออเยอะจังเลยเธอว่าคำถาม
อันนี้พี่พัฒน์อยากจะตั้งคำถามวันสิ้นสุดงาน
ของทั้งหมดหรือว่าไงคะอาจารย์คะ
ก็เลือกงานไหนมาแล้วเนี่ย
โอ้
อันเอางานไหนดี
เอาของสัปดาห์วิทยาศาสตร์ดีกว่า
สัปดาห์วิทยาศาสตร์ดีกว่าเนาะ
น่าจะงงดี
งงดีเนาะถ้าอย่างนั้นซับง่ายไป
<laughs> ใช่ใช่
สัปดาห์วิทยาศาสตร์ปีนี้เราจัด3วันใช่ไหมน้องทอย
ใช่ค่ะ
จะสิ้นสุดในวันที่เท่าไหร่
อ่า
นะครับซึ่งจะต้องตรงกับสัปดาห์วิทย์อย่างแน่นอนนะฮะ
จำได้กันไหม ใช่ค่ะ
จะเป็นวันที่เท่าไหร่นั้นก็สามารถที่จะตอบในแฟนเพจของเราได้แล้วก็รับไปเลยรางวัลนะ
ได้ค่ะ
ก็สามารถที่จะร่วมลุ้นกับเราได้นะแล้วก็ สนับสนุนให้ทุกๆคนนะฮะมาที่มอ.ในช่วงนี้แล้วก็เรียกได้ว่า จัดหาสถานที่จอดรถแล้วก็มีความอดทนแบ่งเวลากันสักนิดนึงจัดเวลาเสริมสักนิดนึงนะครับก็
ค่ะ
สามารถที่จะเพลิดเพลินกับสิ่งดีๆตอนนี้ทางมอ.ของเราก็ตั้งใจนะครับในการที่จะรังสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมเชื่อว่าการจัดงานตรงนี้เนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะจุดประกายสร้างสิ่งดีๆรวมถึงสร้างเศรษฐกิจได้ด้วยนะได้โอ้โหมากมายมหาศาลเลยทีเดียวนั่นก็เป็นความภาคภูมิใจในบทบาทของมหาวิทยาลัยนะครับ
นะคะ
วันนี้มอ. Talk to you ก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคราวหน้ามีเรื่องดีมาเล่าสู่ฟังมากมายนี่ยังไม่หมดเนาะนะครับน้องทอยจากวันนี้ลาไป
แน่นอนค่ะ ค่ะ ค่ะเจอกัน